โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ลงไปดีกว่านะลิศพี่ว่า
พี่เมย์มานี่ มากวาดสายตาดูครับ ตอนแรกลิศเข้าใจว่าพี่เมย์สวยสุดในงานแล้วนะ
เออพี่พลาดแล้วแหละลิศพี่ขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
พี่ลองพี่ลอง ไม่ชุดไม่ได้ช่วยหน้าพี่ให้สวยขึ้นเลย <laughs> ไม่ใช่เราหมายว่าพี่เขาสวยอยู่แล้ว
ลิศ
นะครับ
พี่ขับรถมาว่ะเออ
เอาเหรอตอนแรกลิศก็ติดรถพี่มา
เออใช่
ใช่ไหมครับอืม ก็ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจะส่งขึ้นรถฟรีกลับบ้าน
เขาจะให้ขึ้นเรือหรอ
อืมเอาเหรอ อ่านะครับวันนี้นอกจากเรามีเพลงแต่ละคนของเรามาร้องให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีอะไรครับพี่เมย์ครับ
เรามีอัลบั้มใหม่ค่ะ
ไม่มีครับพี่เมย์ครับ
May and Lit
คิดไปเองนะครับ
เป็นเพลงเราเลือกมาเป็นเพลงคู่นะร้องด้วยกันรู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากที่ได้ร้องเพลงคู่กับริทเกียรติ
อืม เป็นเป็นอะไรนะครับ
ไม่มีไม่มีลอลิงไม่มีเป็นเกียรติมากเกียรติเป็นเกียรติมากที่ได้ร้องกับน้องริทนะคะไปฟังกันเลยดีกว่าไหม
เป็นเป็นเกียรติเป็นเกียรติครับ แล้วแต่ครับ
เนาะสาวเขาว่ายังไงอ่ะ
อ่ะไปฟังกันกับเพลงนี้กันเลยดีกว่านะครับเล่นของสูงครับ
ค่ะ ค่ะ ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
อยู่นี่มีใครเล่นของสูงไหมเนาะอ่า
แตกต่างกันเท่าไร
รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ใต้ต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่จริง
ว่ารัก ให้ฉันตามหัวใจ
อ่ะช่วยกันร้องค่ะ ให้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
อ่ะ
เห็นมีแอบมีแอบเต้นหลายคนนะอย่าเขินอายค่ะ
อย่าเขินอายครับอย่าเขินอาย
คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ รักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ให้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใด
ก็ดี
ก็ปล่อยเธอไปจากฉัน
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆ
เธอคงไม่ว่ากัน
ขอบคุณครับ
โอ้โหตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงล่ะ
ครับ
เพราะใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โหนะคะขออนุญาตยืนข้างนะคะอย่าเพิ่งเคลี้ยงรองเท้ากันขึ้นมานะคะสำหรับแฟนคลับนะคะโอ้นักเรียนนายเรือท่านนั้นยิ้มใหญ่เลยทีเดียวนะคะพอคุณเมย์ขึ้นมานะคะก็เฉยๆคุณเล็กขึ้นมาโอ้โห
ยิ้มใหญ่เลย
นะคะ
อยากอยากทราบครับว่า
อยากทราบว่า
คืออันนี้ลิไม่รู้จริง ๆ นะครับว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในงานคือเป็นใครเหรอครับ
ค่ะ อ๋อ
เอ้าก็เอาเอาถูกไหมล่ะก็เราพูดเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเพลงแล้วว่าเราเข้าใจว่ามางานนี้ก็จะเจอแต่ผู้ชายทหารในเรืออะไร
อ่า
ค่ะ
อย่างนี้ครับเราไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงในงาน
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดให้เลยดีกว่าว่าผู้หญิงที่มาในงานก็คือบรรดาแฟนๆนักเรียนในเรือทั้งนั้นแหละครับ
อ่า ครับ โอ้
ไม่ใช่
พูดว่าไงพูดเลย
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด้วยเอา
คนโอ้โห
เป็น
เสื้อ
เอาไม่ใช่เหรอ
เพื่อน
เอาเป็นไม่ไม่
จริงไหมแต่สายตามีพิรุษนะครับบอกว่าเป็นเพื่อนแต่สายตามีพิรุษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้ายมากนะคะคนเสื้อส้มออกตัวแรงมากแทบจะชนเวทีเลยทีเดียว
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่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 มาคนเดียวมาเดินเล่นแล้วพัดหลงเข้ามาเจอลิ
ไม่ใช่ต้อง อ๋อ บังเอิญบังเอิญเข้ามาหลุดเข้ามา
กับเมย์ โอ้แล้วมาเจอพอดี
บังเอิญหลุดเข้าบังเอิญแต่งตัวมาด้วยอืม
มีเดอะสตาร์ก็เลยแวะมาดูเผอิญหยิบกล้องมาด้วย
อืม
บังเอิญมามาด้วยกันกับนักเรียนในเรือ
ก็เลยได้ถ่าย
แม่
ด้วยเจอด้วยกันมาด้วยกันนะ
ชีวิตคนเรามันมีแต่ความบังเอิญนะ
โลกนี้มันก็มี
เผอิญเผอิญโอ้โหนี่ยิ่งเผอิญใหญ่มาชุดใหญ่เลยกล้องตัวเบลอนี่บังเอิญ
บังเอิญแต่ง สร้อยไส้สร้อยไส้มาแบบเต็มพอดี
บังเอิญบังเอิญ บังเอิญครับ
เจอแถวกิ่งไม้
อ่า
มันเป็นพรหมลิขิตพรหมลิขิตแนวนั้น
พอนิดหน่อยใช่ใช่โอ้เผอิญอะไรจะเผอิญขนาดนั้นนะ
อ๋อ
อ่า
คะ
แม่
ก็ได้รับฟังกันไปแล้วเพราะมากเพราะไหม
ใช่แล้วครับ ว่า
เอาอีกไหม จ้างเองไหม
ถูกครับไม่มีให้แล้วนะครับ
อย่าพูดอย่างนั้น
งบหมดแล้วนะคะ
ก็
สำหรับวันนี้
ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานดีกว่า
เออเนาะเดี๋ยวนี้ให้ฝากผลงานอ่ะให้สุภาพสตรีก่อนละกันนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับ
คุณฤทธิ์อ้าวไม่ใช่
เอา
เป็นคุณเมย์ให้สุภาพสตรีคุณเมย์เดอะสตาร์สี่ก่อน
ค่ะก็สำหรับเมย์นะคะตอนนี้ก็เป็นพิธีกรค่ะอยู่ทางช่อง Act Channel นะคะถ้าติดเคเบิลก็อาจจะได้ดูการรายการ Entertainment Update ค่ะรายงานข่าวบันเทิงค่ะแล้วก็ ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครนะคะเรื่องเรือนแพค่ะเป็นกลับมารีเมคใหืม่นะคะก็ติดตามชมกันด้วยค่ะทางช่องห้าค่ะ
อ ม ขายไงก็อย่าลืมติดตามชมในส่วนของเรือนแพเวอร์ชั่นคุณเมย์นะคะว่าจะล่องไปถึงไหน
เป็นเล่นเป็นแพ
เล่นเป็นแพนะคะ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเล่นเป็นไม้ที่เขาถ่อแพตอนนึกว่า
โอ้โห
กำแพงนะครับอืม
เป็นแพนี่เองอ๋อ
ไม่น่าละตัวผอมบางอย่างกับไม้เลยนะคะแพล่องได้สบายอันมาในส่วนของคุณฤทธิ์บ้างไหนคุณฤทธิ์ฝากผลงานกันบ้าง
ครับตอนนี้นะครับได้มีซิงเกิลใหม่นะครับเพลงใช่สินะครับที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับอยู่ในอัลบั้มคู่ Rip and Sen นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้านะครับหรือว่า รอวางแผงนะครับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็ยังมีเป็นซิทคอมนะครับนัดกับนัดนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับห้าโมงถึงห้าโมงถึงหกโมงเย็นทุกๆวันอาทิตย์นะครับเล่นเป็นน้องน็อตนะครับเป็นตัวละครประจำแล้วตอนนี้แล้วก็ยังมีเป็นละครทางช่องเจ็ดนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้คือนางสาวจำแลงรักครับ
โอ้โห
โอ้ผลงานเยอะมากเลย
ผลงานเยอะมากเลยทีเดียวนะคะจำกันหมดไหมคะ จำหมดเนาะอ่ะท่านใดจำไม่หมดหยิบมือถือขึ้นมาอัดนะคะกอกลับไปกอฟังที่บ้านว่ามีอะไรบ้างจะได้ติดตามถูกเนาะและนี่ก็คือในส่วนของผลงานของคุณฤทธิ์เดอะสตาร์
จำหมด แม่ ครับ
หกนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะติดตามผลงานทั้งคุณเมย์แล้วก็คุณฤทธิ์ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เหนื่อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไไปทำงานต่อหรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะ
มีไปทำงานต่อเนอะถ้าไงเดี๋ยวเราต้องเชิญทั้งคุณฤทธิ์และคุณเมย์รับของ
ครับ รับของที่ระลึกจากผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือของเรา
อ่า ใช่นะคะเดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างนิดนึงเพราะว่าของเราใหญ่มาก
ใช่
แบกไม่ได้เมื่อกี้พยายามแบกขึ้นมาแล้วพยายามแบกให้แล้วนะคะ
จริงไหมครับ
เป็น
เชิญทางด้านนี้เลย
เป็นฐานเสาธงเดี๋ยวเราให้ล้อกลับโรงเรียน
ขอบ อ๋อดีเลยนะคะเรือจอดอยู่ทางด้าน
เอาไหม
ครับ
นู้นนะคะ standby ไว้เรียบร้อยแล้ว
เอาไหมครับ
งั้นก็ขอลาทุกคนบนเวทีก่อนละกันนะครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลายกาดมากนะคะพอคุณฤทธิ์คุณเมย์ไปปุ๊บหายเลย
ครับสำหรับคุณฤทธิ์คุณ
นะคะ หายไปเลยที